ครับ ผมนายสุรศักดิ์เข็มแป้นพะเนาครับ เทคโนโลยีวิศวกรรมโยธา รหัส ศูนย์ สองหนึ่ง ครับ
สวัสดีครับ ผมนายภูมิพัฒน์ภูมิชูครับ เทคโนโลยีวิศวกรรมโยธาครับ รหัส ศูนย์ศูนย์แปด ครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวเปียทิพย์บุญทา สาขาการบัญชี รหัส ศูนย์หนึ่งแปด ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ นางสาวสร้อยทองบุญศิลป์รหัส ศูนย์สองแปด สาขาบัญชีค่ะ
สวัสดีค่ะ นางสาวสิริวรรณเข็มเพชร ศูนย์หนึ่งเก้า เทคโนโลยีวิศวกรรมโยธาค่ะ
สวัสดีค่ะ นางสาวภัทริสาบุญพร สาขาบัญชี รหัส ศูนย์หนึ่งเก้า ค่ะ
เราจะมานำเสนอเรื่องการทุจริตในการจัดซื้อจัดจ้างครุภัณฑ์ค่ะ
พอพูดถึงเรื่องการจัดซื้อจัดจ้างของภาครัฐ หลายคนอาจจะรู้สึกว่าเป็นเรื่องไกลตัวหรือเปล่าครับ แต่ถ้าบอกว่าทุกบาททุกสตางค์ที่ใช้ไปมาจากภาษีของเราทุกคนละครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันว่ากลโกงที่ซ่อนอยู่ในระบบนี้มีอะไรบ้าง และเราจะช่วยกันอุดรอยรั่วนี้ได้อย่างไร
เพื่อให้เห็นภาพทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวเราจะค่อยๆ ไล่เรียงกันไปทีละสเต็ปเลย เริ่มจากคำถามที่ว่าทำไมเราต้องสนใจเรื่องนี้ แล้วไปเจาะลึก ห้า กลโกงหลักๆ ที่เจอบ่อยๆ จากนั้นมาดูกันว่าผลเสียที่เกิดขึ้นมันร้ายแรงแค่ไหน และเรามีทางออกหรือกรอบป้องกันอะไรบ้าง ก่อนจะปิดท้ายด้วยการมองไปข้างหน้า เพื่อสร้างความโปร่งใสที่ยั่งยืนค่ะ
มาเริ่มกันที่คำถามสำคัญที่สุดเลยครับ ว่าทำไมเรื่องที่ดูเหมือนจะซับซ้อน อยู่ในแฟ้มเอกสาร มันถึงได้สำคัญกับชีวิตของพวกเราทุกคนขนาดนั้น ประเด็นมันอยู่ตรงนี้เลยครับ คือการจัดซื้อจัดจ้างของรัฐเนี่ย โอ้โห ใช้เงินงบประมาณเยอะมาก ซึ่งเงินก้อนนั้นก็คือเงินภาษีของเราทุกคนนั่นแหละครับ ถ้าเงินก้อนนี้มันรั่วไหลไปกับการทุจริต ก็เท่ากับว่าเรากำลังเสียเงินไปเปล่าๆ แถมยังได้ของหรือบริการสาธารณะที่คุณภาพไม่ดีกลับมาอีกต่างหาก
เอาละครับ ทีนี้มาถึงส่วนที่น่าสนใจที่สุด เราจะมาเจาะลึกกลโกงที่เขาใช้กัน จากข้อมูลและคดีต่างๆ ที่เกิดขึ้นเนี่ย เราสามารถสรุปรูปแบบการทุจริตยอดฮิตออกมาได้ ห้า รูปแบบหลักๆ มาดูกันครับว่าแต่ละแบบเป็นยังไง
รูปแบบแรกที่เจอบ่อยที่สุดเลย เรียกว่าเป็นท่าไม้ตายสุดคลาสสิกเลยก็ว่าได้ครับ คือการฮั้วประมูลหรือ ล็อกสเปค พูดง่ายๆก็คือการเขียนกติกาการแข่งขันที่รู้ผลผู้ชนะอยู่แล้วตั้งแต่แรกทำให้การแข่งขันที่ควรจะเกิดขึ้น มันไม่เกิดขึ้นจริงครับ แล้วทำยังไงนะหรอครับ ก็อย่างเช่นการกำหนดคุณสมบัติของสินค้าที่มันเฉพาะเจาะจงแบบสุดๆ จนมีแค่บริษัทเดียวเท่านั้นที่ทำได้ หรือที่แยบยลกว่านั้นก็คือ ผู้เข้าแข่งขันทั้งหมดแอบไปตกลงกันหลังบ้านว่าอาโครงการนี้ตาเธอนะ เดี๋ยวโครงการหน้าค่อยเป็นตาฉัน แบบนี้การแข่งขันที่ควรจะโปร่งใสมันก็ไม่มีความหมายอะไรเลยใช่ไหมครับ ต่อมารูปแบบที่ สอง นี่ก็ตรงไปตรงมามากครับ เรียกว่าการพองราคา คือการตั้งราคากลางของโครงการ ให้มันสูงเกินจริงแบบจงใจ พูดง่ายๆก็คือ รัฐต้องจ่ายเงินซื้อของในราคาที่แพงกว่าที่ควรจะเป็นเยอะเลย แต่วิธีการของมันก็ซับซ้อนนะครับ เช่น อาจจะไปตั้งบริษัทผีขึ้นมา คือบริษัทที่มีแต่ชื่อในกระดาษไม่มีตัวตนจริง เพื่อมายื่นใบเสนอราคาปลอมๆ ให้ดูเหมือนว่ามีการแข่งขัน หรือแม้กระทั่งเอากล้องวงจรปิดรุ่นเก่า มาตั้งราคาขายเท่ากับรุ่นใหม่ล่าสุด ทั้งหมดนี้ก็เพื่อปั่นราคากลางให้สูงขึ้น แล้วส่วนต่างก็เข้ากระเป๋าใครบางคนไปนั่นเอง มาถึงรูปแบบที่ สาม นะครับ อันนี้คือเล่นกันใหญ่เลย คือปลอมมันทั้งเอกสารเลยครับ วิธีนี้คือการสร้างหลักฐานเท็จขึ้นมาทั้งกระบวนการ เพื่อตบตาเจ้าหน้าที่ทำให้ทุกอย่างที่ทำแบบผิดๆเนี่ย ดูเหมือนว่าโปร่งใสและถูกต้องตามระเบียบทุกอย่าง เอกสารที่ปลอมกันเนี่ย มีตั้งแต่ใบเสนอราคาปลอม ใบกำกับภาษีปลอม ไปจนถึงขั้นปลอมทะเบียนพาณิชย์ก็มีครับ หรือที่เจอบ่อยๆ ก็คือ การใช้บริษัทที่ไม่มีอยู่จริง เป็นแค่นอมินี เข้ามาสร้างภาพว่ามีการแข่งขันที่ดุเดือด ทั้งๆที่จริง ๆ แล้ว ทุกอย่างถูกจัดฉากไว้หมดแล้ว ต่อให้ผ่านขั้นตอนการประมูลมาได้แบบใส ๆ นะครับ ก็ยังโกงกันได้ในขั้นตอนสุดท้าย คือตอนส่งมอบของ รูปแบบนี้คือจ่ายเงินไปเต็มร้อย แต่ของที่ได้มาอาจจะมีคุณภาพแค่ สิบ หรือที่เรียกกันติดปากว่าของไม่ตรงสเปคนั่นเองครับ ตัวอย่างที่เจอกันบ่อยๆ เลยก็คือ ของที่ส่งมาไม่ตรงกับข้อกำหนดในสัญญาหรือ ที โอ อาร์ การเอาของเก่ามาทำให้ดูใหม่ หรือที่เรียกว่าย้อมแมวขายนั่นแหละครับ หรือที่แย่ไปกว่านั้นก็คือ ได้อุปกรณ์มาแล้ว เสียบปลั๊ก เปิดไม่ติด อันนี้คือเสียเงินภาษีไปฟรี ๆ เลย และแล้วก็มาถึงด่านสุดท้ายครับ ซึ่งควรจะเป็นปราการด่านสำคัญที่สุดในการป้องกัน แต่กลับกลายเป็นจุดที่เกิดการทุจริตซะเอง นั่นก็คือขั้นตอนการตรวจรับพัสดุ โดยที่คณะกรรมการตรวจรับ รู้เห็นเป็นใจ หรือประมาทเลินเล่อเสียเอง มันเกิดอะไรขึ้นได้บ้าง ก็เช่น คณะกรรมการไม่ลงไปดูของจริงเลยครับ นั่งเซ็นเอกสารในห้องแอร์ หรือหนักกว่านั้นคือ เซ็นรับของล่วงหน้า ทั้งๆที่ยังไม่เห็นของเลยด้วยซ้ำ หรือของมาถึงแล้ว แต่ก็ไม่ได้เช็คให้ดีว่าคุณภาพตรงไหมจำนวนครบถ้วนหรือเปล่าก็เซ็นอนุมัติไปแล้ว พอเราเห็นกลโกงทั้ง ห้า รูปแบบนี้แล้ว ทีนี้เรามาดูกันดีกว่าครับว่า ผลลัพธ์ของมันเนี่ย มันสร้างความเสียหายให้ประเทศเราขนาดไหน ผลกระทบมันไม่ใช่แค่เรื่องเงินนะครับ หนึ่ง เลย คือรัฐเสียงงบประมาณไปโดยเปล่าประโยชน์ สอง คือเราได้ของที่คุณภาพไม่ดีมาใช้ ซึ่งมันก็กระทบบริการสาธารณะโดยตรง สาม อันนี้สำคัญมาก คือมันทำลายความเชื่อมั่นที่ประชาชนมีต่อหน่วยงานรัฐ และสุดท้าย หน่วยงานนั้นก็เตรียมตัวโดนตรวจสอบย้อนหลังจากสตงหรือปปชได้เลย เห็นปัญหาแบบนี้แล้วคำถามที่ตามมาก็คือ แล้วเราจะป้องกัน หรืออุดรอยรั่วของระบบนี้ได้ยังไงบ้าง จริงๆ เรามีเครื่องมือสำคัญอยู่แล้วนะครับ เหมือนเป็นเกราะป้องกันชั้นดีเลย นั่นก็คือ พรบการจัดซื้อจัดจ้างรัฐเอียก ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ซึ่งถูกออกแบบมาเพื่ออุดช่องโหว่พวกนี้โดยเฉพาะเลยครับ หัวใจหลักของกฎหมายฉบับนี้เลยนะครับ คือหลักการที่เรียกว่าการแบ่งแยกหน้าที่หรือ separation of duties พูดง่ายๆ ก็คือ ไม่ให้คนคนเดียวหรือกลุ่มเดียวมีอำนาจเบ็ดเสร็จ แต่ให้แยกคณะกรรมการในแต่ละขั้นตอนออกจากกัน ตั้งแต่คนจัดหา คนพิจารณา ไปจนถึงคนตรวจรับ เพื่อให้เกิดการคานอำนาจกันเองทำให้การฮั้วกันมันทำได้ยากขึ้นเยอะเลยครับ อีกอย่างที่เป็นตัวเปลี่ยนเกมเลยก็คือเทคโนโลยีครับ ลองดูตารางเทียบกันนะครับ ระบบสมัยก่อนที่ใช้กระดาษเป็นหลักเนี่ยโหมันทึบมาก การตรวจสอบก็ยาก แต่พอเปลี่ยนมาเป็นระบบอิเล็กทรอนิกส์หรือ อี จี พี ทุกอย่างมันเหมือนถูกเปิดออกมาให้เห็นหมด ข้อมูลทุกขั้นตอนถูกบันทึกไว้ในระบบ และที่สำคัญที่สุดคือ ประชาชนทั่วไปอย่างเราๆเนี่ยสามารถเข้าไปดูข้อมูลได้ง่ายกว่าเดิมมากๆ นอกจากนี้ กฎหมายยังกำหนดมาตรการป้องกันอื่น ๆ ที่สำคัญไว้อีกครับ เช่น ต้องไปเช็คราคาตลาดจากหลาย ๆ ที่นะ ก่อนจะตั้งราคากลาง เวลาเขียนสเปคของก็ต้องเขียนให้เป็นกลางที่สุด ไม่ใช่เขียนเพื่อล็อกให้บริษัทไหน ตอนตรวจรับของก็ต้องมีถ่ายรูป ถ่ายวิดีโอเก็บไว้เป็นหลักฐาน และหัวใจเลยคือ ต้องเปิดเผยข้อมูลทั้งหมดให้สาธารณชนเข้าไปตรวจสอบได้ ถึงแม้ว่าเราจะมีเครื่องมือที่ดีแล้ว แต่แน่นอนว่ามันก็ยังไม่สมบูรณ์แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์มันยังมีช่องโหว่ที่ต้องคอยอุดกันต่อไปคำถามคือ แล้วเราจะเดินหน้าต่อไปยังไง เพื่อให้ระบบนี้มันแข็งแกร่ง และโปร่งใสมากขึ้นไปอีก ข้อเสนอแนะเหล่านี้ก็มุ่งไปที่การเสริมความแข็งแกร่งในทางปฏิบัติครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเพิ่มการอบรมให้เจ้าหน้าที่ ให้รู้เท่าทันกลโกงใหม่ๆ การเอาระบบดิจิทัลเข้ามาช่วยติดตาม การดึงผู้ตรวจสอบภายใน หรือแม้กระทั่งภาคประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมมากขึ้น และการปรับปรุงวิธีตั้งราคากลาง ให้มันสะท้อนราคาตลาดจริง ๆ ที่สุดครับ และทั้งหมดนี้ก็นำมาสู่คำถามสุดท้ายที่น่าคิดครับ ว่าท้ายที่สุดแล้ว พลังของภาคประชาชน การที่เราทุกคนช่วยกันสอดส่องดูแล จะเป็นกุญแจดอกสุดท้ายที่ไขไปสู่ความโปร่งใสได้อย่างแท้จริงใช่หรือไม่ นี่คือโจทย์ใหญ่ที่พวกเราทุกคนต้องช่วยกันหาคำตอบครับ